สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG วันนี้เรามาหาเพื่อนนะ หาเพื่อนนั่งรถชมวิวน่ะดำดูปะการัง แต่ตอนเนี้ยคือ คุณลงที่ไหนนี่ ผมลงที่ไหนวะ เอ๊ะ Hello my friend เอามอบ ไปก่อนเลย เดี๋ยวก็ไปนั่งรถอะรถไม่มีแถวเนี้ย เดี๋ยวพี่ไปหารถก่อนนะ แล้วเพื่อนน้องอยู่ไหนอะ หืม พามพารอรอมดอมพารอรอมพารอรอมดอมดอมตื้อตื้อ ทำไปทำไมวะเสียงเนี่ย มึงไม่เอาเอฟเฟกต์ใส่วะ ผมกำลังหาเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่ที่ไหน มีรถมาอยู่ไหนวะ ไม่เฟะ อันแน่สวัสดีครับเพื่อน เฮ้ย พอดีเลย ไปนั่งชมวิวดีกว่าเอาเฮ้ยเอา เอาเอาเอา หามึงเอ้ยกด G กูไม่กด H H ทำไม ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นปะ ไปเพื่อนเราไปดูปะการังกัน เอาไอ้เหี้ยเอา แล้วกูจะขึ้นยังไงทีเนี้ย เอาเอาเอา เอาเฟนไม่เฟน ฮัลโหลเฮ้ย เอา เอาชิบหายแล้วเพื่อน สงสัยนายจะต้องตายแล้วแหละดูทรงแล้วออกไม่ได้เนี่ย sorry bro sorry โถ นั้นตายแบบ ทรมานแล้วกันเอา ไปละ ลาก่อนเพื่อนรัก ฉันต้องไปหาเพื่อนอีกแล้วสิเนาะ โอ้ ไป รันลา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 กัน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 เพื่อน มึงว่างเนี่ยอยู่ไหนวะ เสียงยิงอยู่นี่ไปใส่ อยู่ไหน เสียงอยู่นี่แต่พอเห็นโค้ดไหมครับ พูดอีสานละ บอก บอกอีสานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ เออ เฮ้ย เขาต้องจงไว้นี่เกือบมายิงเบิดหามเอ้ย ใครตัวยิงบ่ถึก ฉันขอเพื่อนนายได้ไหมอ่ะที่ที่รักที่รักอีกแล้ว เดี๋ยวว่ามันชุบแล้วเลย แสดงว่ามันชุบแล้ว อ้าวได้เพื่อนแล้วครับคุณผู้ชม หนูได้เพื่อนเล่นเกมแล้ว ไปกันเถอะ ไปเที่ยวกันเถอะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางผิดทางที่รัก เออเออตัวผู้หญิงด้วย เออ สวัสดีน้องสาว น้องสาวมีแฟนยังหืม น้องสาว ไม่พูดไม่จาเลยนะไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด ไม่ไม่ไม่ น้องสาวกินข้าวยัง <laughs> ทรมานคนปวดไปเลย อืม มีเพื่อนแล้ว สบายแล้ว PUBG ครับเราได้เพื่อนแล้ว คนมันเยอะอย่างวะ เอา เอาน้องสาว เอาแม่งตรงนี้ละ <laughs> ได้แล้วคนนั่งอ่ะ สองเม็ด เอาเอา ไม่ได้ยินเสียงรถเลยมัวแต่ยิง เวรกรรมมันตามทันนี่เอง <laughs> อ่าเว้ย โอ้โหกว่าผมจะมีเพื่อนนะเนี่ย โอ้ <laughs> ตานี้เราก็จะมาหาเพื่อนเหมือนเดิม หนึ่ง หนึ่งหนอ เราเจอแล้วครับหนึ่งหนอ นิกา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  ฮะคืออะไรวะ ทำทำไม อืม มาฉีดเท่าละมั้งเอาฟาร์มโดนไปเลย ยัง ยังมามาฉีดเขา อยู่ไหนวะ Hello my friend อยู่ไหน อยู่อยู่ไหน มึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่น็อกสิบหายแล้ว อืม มันมีจะค้นจะแน่ ปัญหาน่ะล่ะ เปิดประตูหลอกแม่งดีกว่ามั้งฮึบ <laughs> ไหนวะ เงียบแล้ว เงียบบ่มีเสียง เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนเป็นอีกคนหนึ่งอะ บ่แมนตัวนี้บ่แมนนี่เสียแดง ตัวว่าหันเสียขาว ข้างนอกปะ โอเค เอาลืม หามเอ้ยลืม ขอโทษไม่ได้เพื่อนนั่งรถอีกแล้ว ลืม เฮีย ไปเอาจริงซะแล้วไอ้เฮียเอ้ย โอ้ sorry bro ได้ยินเสียงยิงปืนอยู่แต่ไม่รู้อยู่ใส่ อยู่ไหนวะ เราต้องการเพื่อนนั่งรถนะเนี่ย ยิ่งเป็นสาวยิ่งดี แอะไร ใส่วะ คุณผู้ชมเขาอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย อุ้ย เกือบแตกเอง ถ้าเกิดเป็นคนจริงๆหนีเขาแตกนะเว้ยแบบเนี้ย เมื่อกี้ผมยิงพลาดนะเนี่ย ถ้าเกิดคนเก่งๆมันสวนแตกนะเนี่ย แต่ว่านะ น้องสาวเสร็จพี่แล้วล่ะ <coughs> เราได้เราได้เพื่อนแล้วครับ ผู้หญิงอีกแล้วด้วย <coughs> น้องสาว โลกก็ต้องครับหลังก็ต้องเบิ้ง อืม เอามาจากเพื่อนก็ใช้เพื่อนอยู่นั่น น้องสาวหนาวเหรอจ๊ะ หืมน้องหนาวป่ะ พี่พามาเที่ยวเนี่ยฝนตกให้พี่กอดให้ไหมอ่ะโอ้โห กูพูดเชี่ยอะไรวะ น้องสาว แล้วเราไปเดทกันดีกว่าจ้ะ เราต้องไปเดทกันแล้วล่ะ แฟนน้องคงทิ้งน้องไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นมาช่วยน้องเลยอ่ะ ไม่ต้องหนาวไปนะ เดี๋ยวพี่พาไปหาที่อุ่น ทำไมมันดูแปลกๆวะสัส ตรงนี้แหละที่อุ่นน้อง น้องอยู่กับพี่นี่แหละ เอ้า น้องสาว ไม่ ไม่นะที่รัก ที่เธอทิ้งฉันไปงั้นเหรอ โอ้ my god ปัญญาอ่อนจัด กูว่างปะเนี่ย เอ๊ะ อุ้ย จะได้อีกคนปะเนี่ย เอ้า ทำไมมัน เอ้า เอ้า มันก็ตายเลย เอ้า What มันตกรถ มันไม่ได้นอกหรอ มันตายเลยเหรอ ชิ ไม่ได้อีกเลย ว่าจะมีแฟนอีกสักคนก็ไม่ได้ ไปละ สมองกูไปละ ขอโทษนะครับคุณผู้ชมที่ผมเบียว เบียวจัด เอาไก่ดีกว่าปะ พอแล้วมั้ง เรา เรามาเอาไก่ดีกว่ามั้ย มันจะได้ปะวะ เนาะ คุณผู้ชมเราไปเอาไก่เนาะ กูพูดกับใครวะเนี่ย ไป อยู่ขอบวงก่อน เราจะเอาไก่ใช่ไหม เรามีคนเดียวเราต้องอยู่ขอบวง ไหนวะ ยิงปั๊บปั๊บแปะแปะอย่างเงี้ย ยิงอีกดิ คนอีก เอา มีกับคนเนาะบาทนี่เนาะ สอง สอง เห็นสองแล้ว เอ้า เดี๋ยวระเบิด ก็ไม่ต้องชุบตัวหนึ่งแน่นอน ชุบ ชุบ มันมีสามเองไง สามตัว โอ้ปืนเคาะกูนี่มันห่วยแตกจริงๆ เอาระเบิด เหลือเขามันมีจักโต บ่ซ้ำถ่าตัวมาชุบ เดี๋ยวก็ไปเห็น เอ๊ะ เอ๊ะ เอา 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 โอ้หามเอ้ยเดี๋ยวไปเห็นมันชุบอยู่นี่ว่านะ บาสักปะ โอ้โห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  แน่ ปิดวงปะ ไปดีกว่ามั้งวงสาม เดี๋ยวระเบิดอะระเบิดอะเอามี เอ้า เอ้าเดี๋ยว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 เฮ้ยชิบหายแล้ว หายแล้วกู พี่เบาพี่เบารถไรอะรถไรอะ รถไรรถไร รถไรอะพี่เบา โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โห พี่เบา รถน้องไรอะ เอาหาแล้วกันไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ พี่เบารถน้องโอ้ยหยุดเถอะ ชิบหาย พี่เบาพี่เบา รถน้องไรอะ เฮ้ย มีคนข้างในอีกโอ้โหตายแล้วครับไม่ได้แล้วไก่อะ จบแล้วแบบเนี้ย รถน้องไรอะโอ้ไหล แปลกๆแล้วรู้สึกว่ารถจะเหมือนไหลไปให้เขา ไอ้เฮียรถไอ้เฮียรถกูไอ้เฮียรถกู พี่ครับรถผมพี่ พี่ พี่ โอ้ พี่โถยเฮีย จบแล้วครับไม่ได้แล้วไก่อ่ะ โอ้ มึงมาหาซะได้เฮีย เฮ้ยมีรถอยู่แต่ปัญหาคือ เราปั๊มยาก่อนนะ คิดดีๆนะ เราว่าจะเราจะเอาไก่นะ เราไม่ได้เอาฮานะ เราอยู่นอกวง เราเปิดน็อก เฮ้ยสามตัวปะ เราแตกยังไง งั้น นะโมไป นะโม อย่าเจอกูยังไม่เห็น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 นะโมนะโมนะโมมันไม่นะโม อึบเอ้ยชิบหายแตกจบแล้ว แตกครับแตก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 แล้วแตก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  แตกแล้ว สี่เก้าเราไก่ เอาฮาซะกันไอ้รถเขามาไอ้รถไม่รักดีไอ้รถที่ไอ้รถไรรถไร อย่างไร โอเคครับพอแล้วครับเหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็กดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยแล้วกันแหละ มันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เนาะ วัยรุ่นเข้าใจนะ น้องบ้าว น้องบ้าวน้องบ้าว บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จูบทำไมวะเนี่ยเออ